มัน ว่าไง ดูดิมันแตกมันอะไรยัง
ไม่มี ไม่มีการแตก ไม่มีการขาด
จะใช้ได้เหรอครับ
ได้ครับลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าต้องการความสบายใจอะไรเงี้ยเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้าถามผมสภาพตอนนี้คือมันยังไม่ เพราะอุปกรณ์เนี่ยก็คือเวลาน้องเขาเสนอเขาจะเสนอทั้งหมดเพราะอย่างเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นเบ้าเหล็กถ้ารถมันไม่เกิดชนเกิดอะไรมันไม่เสียหายอยู่แล้วส่วนมากที่มันจะเสียก็คือในส่วนของตัวนี้แต่อันนี้ก็คือมันยังไม่แตก
อ่า อืม
ยังไม่ชำรุด ผมก็เลยว่าอันไหนที่ save ให้ลูกค้าได้ผมก็จะ save อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้ไอ้นั่นก็คืนไป
ใช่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  เพราะว่าอันเนี้ยผมคืนได้อยู่แล้ว โอเคไหมครับ
นะก็แต่ว่าคุณภาพใช้ได้
ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าอันนี้มันลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหมอันนี้มันตัวติดรถมาใช่ไหมครับ
ไม่ ติดรถ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มันก็
ไม่เคยทำอะไร
ไม่เคยเสียรถ
ครับครับผม เพราะว่าเนี่ยลูกยางตัวนี้มันก็ไม่แตกครับเนี่ย
ครับ
ครับ
อ๋อที่ไม่เปลี่ยนให้เพราะว่ามัน
มันยังสมบูรณ์อยู่
มันสมบูรณ์
ใช่ใช่ครับใช่ครับคืออย่าส่วนมากที่ผมจะให้ลูกค้าเปลี่ยนก็คือการกระแทกเนี่ยครับสำคัญ
อืม
ครับผม เพราะว่าการกระแทกอีกข้างนึงที่ผมถอดมาเห็นไหมไม่มีเลย มันแตกปนไปหมดแล้ว
ได้ครับได้ครับ